สวัสดีค่ะพี่น้อง อีสานสะออนพี่น้องมื้อนี้จะพาพี่น้องมาล้างเห็ดแกงค่ะ แกงเห็ดกินเที่ยงค่ะพี่น้องไปหาเห็ดมากะเห็ดอันนี้แหละค่ะเห็ด เห็ดดินนี่แหละค่ะเห็ดดิน ล้างเห็ดดินนะคะเนาะ เห็ดดินประมาณนี้ค่ะได้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง เห็ดดินที่คอยหาเคลียร์น้ำสวนยางมาค่ะ เห็ดดินเห็ดนามองเห็ดอันนั้นแหละค่ะ ที่แรกว่าจะลวกเอา จะลวกอันเอาดินมาออกค่ะที่แรกว่าจะลวกเอาดินออก มันนี่ย่านมันเบิดความนัว ย่านเบิดความนัวของเห็ดค่ะก็เลย ล่างเอาค่ะ เพราะว่าถ้าลวกมันก็น้ำเห็ดออกเนาะค่ะเนาะ ถ้าดินหลายก็จะเอ็ดจังสั้นอยู่ค่ะอันนี้ดินบ่มีค่ะฝนบ่ตกใส่เนาะ ก็ถือว่า ล้างง่ายเติบอยู่ค่ะ ดินบ่หลายค่ะ ตอนนี้ก็ มีโครงการนั้นอีหยังก็ อีหยัง ของอันรัฐบาลนะพี่น้องตัวซอยกันคนละ5,000นะ กันเขาเจ้าพากันน้องแถวอันลงทะเบียนค่ะ ข่อยคือสิเนาะ นั่นแหละบ่ได้น้ำมูเพิ่นว่าข่อยก็เลยบ่ได้เอ็ดน้ำเขาเจ้า กะคนจนก็บ่ได้เป็นน้ำมูพี่น้องเอ้ย <laughs> คนจนก็บ่ได้เป็นน้ำมูย้อนหยังวะติเพิ่นว่า อันเอ็ดว่าคนจนแล้วไปออกรถออกเรือ สิบ่ได้ข้าพเจ้าสิบ่ให้ออกว่าซั่นเบิดเครดิตเพิ่นว่าข่อยก็เลยบ่ไปเอ็ด ข่อยก็เลยบ่ได้เป็นคนจนน้ำมูพี่น้อง โอ้ยอยากเป็นคนจนก็บ่ได้เป็นน้ำมูบาทนี่โอ้ยเขาจะได้เงินอันได้ของใส่ทุกเดือนทุกเดือนเจ้าของบ่ได้น้ำมูเสียดายอยู่ค่ะย้อนอันว่าเพิ่นว่าเพิ่นนี่ว่าอัน ย่านเบิดเครดิตไปออกรถออกเรือพี่น้องเอ้ย เรือคือสิบ่มีสิทธิ์ออกแล้วเนาะค่ะเนาะ ว่าทางนี้มัน มีสิทธิ์ออกเรือหรอออกรถ บ่ได้ออกรถน้ำมูอันมันจะเบิดเครดิตได้ว่าซั่นป้าเพิ่นสิไปออกรถอีพี่น้องเอ้ยเศรษฐกิจจังซี่ซื้อหยังบ่ได้หรอกค่ะ เนาะเศรษฐกิจจังซี่เนาะ หากินก็ยากพี่น้องเอ้ยไปแต่เฮ็ดก็ยังหายากอยู่ค่ะ มันก็แดดๆแล้วเนาะค่ะเนาะเฮ็ดก็อาจจะ เบิดสุดเบิดหยังไปแล้วจะว่ายไปแล้วค่ะจะพุ่นละค่ะฝนตกมาอีกเร่งๆพุ่นละค่ะ ถ้าฝนตกเร่งก็สิได้เฮ็ดอีกเนาะค่ะเนาะ ก็หาเก็บไปพี่น้องมันก็เก็บตั้งยากค่ะพี่น้องมันก็บ่ค่อยหลายคนหลายก็เฮ็ดค่ะเดี๋ยวนี้คือคนหลายก็เฮ็ด กันธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะคนก็บ่ได้ไปใส่เห็นบ่ บ่ได้ไปใส่ก็หาอยู่หากินเนาะค่ะเนาะพี่น้องซื้อก็ซื้อยากค่ะเงินหายากทุกมื้อนี้ โอ้ยเศรษฐกิจบ่ดีราคายางกันซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย12 13 บาทค่ะ ตะกี้70 80 บาทโอ้ยแต่อ่อนซ้อนค่ะแต่สมัยตะกี้เนาะ หลายปีที่แล้วนะคะพี่น้องว่าถึงความหลังค่ะคือสิบ่ได้อีกหรอกค่ะประมาณ60 70 บาทคือสิบ่ได้อีกหรอกค่ะได้เท่าไรแล้วค่ะล่ะ นี่แหละพี่น้องตั้งแล้วค่ะ แก๊สกระดังบึบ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 แบบนี้ อันนี้ก็เฮ็ดข้างล่างได้แล้วค่ะเนาะ ก็จะใส่เลยค่ะ เดี๋ยวคนก่อนอยากติดกองหมอ น้ำบ่ใส่หลายค่ะมื้อนี้เพราะว่าเห็ดอันนี้มันจะอมน้ำเนาะค่ะเนาะ มีน้ำอยู่ในนี่ เอาไปซีเลย ดอกแข็งดูมือ โอเคใส่ได้ ใส่ได้แน่นอน ใส่ได้แน่นอนเนาะค่ะ เป็นคือแก๊สสิเบิดพี่น้องบุบบับบุบบับอยู่ พี่น้องเอ้ยหมอฟดแล้วค่ะ มึงดู หมอฟดแล้วค่ะ เดี๋ยวเบิ่ง ผักติ้วผักติ้วผักติ้ว ใส่ผักติ้วน้ำค่ะ เพราะว่าใส่ผักติ้วนั่นน้ำจังแซ่บพนะพี่น้อง เสียงหมอฟดได้การเลยค่ะพี่น้อง ใส่ผักคนเด้อค่ะ ใส่ผักคะผักอีตู พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า บ่เห็นว่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าให้ท่านผู้ชมเพิ่นนะ <laughs> มาเด้อค่ะท่านผู้ชม โอ้ยใส่ผักอีตูแล้วค่ะ เดี๋ยวถ่ายกินจูถ่ายกินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ เมนูนี้สุดยอดเลยค่ะ แกงเห็ดยั่วๆมาเลยจ้า เที่ยงเที่ยงพี่น้องเขาเที่ยงเขาเที่ยงเขาเที่ยง สุดยอด โอเคปิดแก๊สนี่ค่ะ เดี๋ยวแล้วพี่น้องแกงเห็ดแกงเห็ดค่ะ ยั่วยั่ว ตำบักหุ่งกันเด้อพี่น้องบัดนี้ เสร็จแล้วค่ะแกงเห็ดค่ะเสร็จแล้วค่ะ มาเด้อค่ะท่านผู้ชมมากินน้ำกันเด้อค่ะ แกงเห็ดค่ะแกงเห็ด พี่น้องทุกทุกคนละค่ะ นี่ตำบักหุ่งค่ะ ตำบักหุ่งกะ มาเด้อค่ะ มีต้มเส้นมีลวกเส้นพร้อมเนาะค่ะเนาะ มีลวกเส้นมีน้ำตำบักหุ่งค่ะ แกงเห็ดยั่วๆมาเลยจ้ามาเด้อค่ะเด้อพี่น้องทุกคนได้ค่ะ มาเด้อค่ะกินข้าวน้ำกัน อู้ติบข้าวค่ะติบข้าวใหญ่เลยพี่น้องคุณอะ มาเด้อมาเด้อ เด้อทิบนึงค่ะ คุณอะติบข้าวก็ได้ ติบบางไงนึง มาไปทางกินข้าวมาดู แกงเห็ดกับบักหลายนึงค่ะพี่น้อง มาก็จะกินข้าว ข้าวมาก็ ครับอู้ใส่ <laughs> คำยังไงเลยค่ะคำยังไงมาแม่นางมากินข้าวแล้วแม่มาลูก ลูกกะ ไปกินข้าวกินน้ำน้ำได้เลยพี่น้องเอ้ย ดันอ้วน อ้วนเขาก็ให้ไปอยู่ดอกแอร์ฮอสเตสนะมา ยันอ้วนพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดด้วยพี่น้องไปแล้ว ไม่อดไปได้ เขาพูดงามงามค่ะ มันเนี่ยบ่มีหมูกินพี่น้อง ทางบ้านเพิ่นไปแล้ว ช่วงเช้าแต่เขาแซวค่ะ มันช่วงเช้า ช่วงนึงค่ะนะช่วงว่างก่อนว่างเขาล่างเฮ็ดค่ะ น้องแต่เขาแซว มันเขาจะไปหาแล้วไปที่ชอบแล้วไปหาเฮ็ด เฮ็ดหนอกอ่อนๆเนาะค่ะ เลิฟพี่น้องทุกๆคนค่ะ กินเพื่อทุกคน น้ำหนักขึ้นแล้วค่ะ ช่วงนี้กินหลายอาหารเลยพี่น้อง เด้อค่ะ ครับ กินอยู่ในพี่น้องมันเนี่ยฮ้อนข้างนอก ลูกสาวอายกล้องพี่น้องเอ้ย เป็นสาวแล้วก็อยากอายเนาะ ผักบุ้งก็งามงาม ฝนตกถึงพี่น้องเอ้ยมันโป่งมันเลย เป็นคลิปสั้นๆนะคะมื้อนี้ ให้ลูกมากินน้ำขออยากอายกล้อง น้องพี่น้องกินน้ำทุกคนนะคะ แกงเห็ดกินอ่างคุณเจ้าละ <laughs> คุณเจ้าก็กินที่ว่าเห็ดเดือนมีนา เขาได้กินเลยเด้อ เห็ดอยู่ข้าเขาก็ได้กินเลยเห็ดไข่เขาก็ได้กินแล้วเห็ดดินเขาก็ได้กินแล้วค่ะพี่น้อง เกิดมา48 ปี ได้กินเห็ดเดือนมีนาค่ะ กินเห็ดเป็นอมตะคนนะพี่น้อง มาเด้อค่ะผู้ใดเป็นอมตะมากินเห็ดค่ะไม่ต้องกินเด็ก <laughs> กินเห็ดดอกกระดอน สูตรน้ำร้อนพี่น้องเออค่ะขนาด แซ่บแซ่บแซ่บ อืม กัดเดือดมัน สำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้นะคะเนาะ ที่ห้องลูกมากินน้ำพี่น้อง กินอ่างซุปเจ้าสำนีนะคะเล็กๆหน่อยๆนะคะเนาะก็ให้ซุปเจ้าอยากน้ำค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ